ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่กางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยครับอยู่หน้าสถานีตำรวจเลยครับนี่ ด้านหลังตรงนี้นะผมจะเป็นสถานีตำรวจนะผมแล้วก็จะมีห้องน้ำนะในห้องน้ำก็จะมีฝักบัวมีอะไรให้นะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยครับเช้านี้นะครับเราอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับอำเภอนาวังเนาะสาวพันเนาะ
ค่ะ
ก็เมื่อคืนเราได้มาขออนุญาตคุณตำรวจนะครับจอดรถนอนนะครับตรงจุดนี้นะครับผมเป็นลาน หินลานดินเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นลานดิน
เขาหินแบบมาปูพื้นให้นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยโล่งครับแล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะ ก็เช้านี้เนาะเป็นไงครับอากาศดีนะครับผม
อากาศดีค่ะเย็นสบายค่ะ
ตื่นมา เนาะอากาศเย็นสบายไม่ถือกับหนาวนะครับผม
ใช่
ไม่ใช่ว่าหนาวแบบจนอาบน้ำไม่ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีห้องน้ำใกล้ๆนะที่เราเลือกจุดนี้เนาะ
ค่ะ
ห้องน้ำก็จะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยเนาะ
<chuckles>
<laughs> ป่ะงั้นเราก็เก็บของนะครับผมนะครับเราก็จะนอนในรถแบบนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นรถนะครับ Toyota Yaris คันเล็กๆนะครับผมแต่ เราทำให้นอน2คนได้เนาะสาวพันเนาะ เราก็เปิดกระจกลงแค่นี้นะครับ นี่ เปิดกระจกลงด้านหลังครับ2ฝั่งนะครับผมแล้วก็ใส่มุ้งครอบครับผมมุ้งตัวนี้ดีมากนะครับผมถ้าใครยังไม่มีนะครับสามารถซื้อติดรถไปได้นะครับผมใส่ได้ทุกสถานการณ์เลยครับกันยุงกันแมลงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับผมในรายละเอียดคลิปและในคอมเมนต์นะครับผมไปเดี๋ยวเราเก็บของกันครับ
ค่ะ
วิธีเก็บนะครับก็แสนจะง่ายง่าย นี่ครับพับขาขึ้นแล้วก็ พับแบบนี้เลย <laughs> แล้วก็ดึงผ้ามาไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน DIY นะครับผมที่เย็บเอง <laughs> แล้วก็ใส่ยางยืดเป็นระบบแบบ ให้เปิดท้ายได้ตอนแรกมาเชือกตรงนี้มันเปิดท้ายไม่ได้เพราะมันไม่ยืดครับ นี่เราใส่ยางยืดอย่างดีเลยครับผม <laughs> ถ้าเราเดินทางบ่อยๆเนาะเราก็จะรู้เนาะว่า จุดไหนควรเปลี่ยนยังไงนะ มันก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะสาวพันธุ์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาสถานที่ทำกับข้าวกันเนาะสาวพันธุ์เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าจะนึ่งข้าวที่สถานีตำรวจก็เกรงใจคุณตำรวจนะครับผมก็เลย แต่ผมเห็นอ่างเก็บน้ำครับเป็นอ่างเก็บน้ำนาวังครับผม
อืม
ดูใน GPS วิวน่าจะสวยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนเนาะ
ค่ะ
สุดทางที่อ่างผาวัง โอ้ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นแพนะสาวพาน เป็น ร้านอาหารเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง low season นะครับ แบบแพแต่ละหลังก็ยังไม่ได้ มีการซ่อมแซมใหม่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้จุดจอดทำกับข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับ จุดนี้นะครับเรียกว่าอ่างเก็บน้ำผาวังครับ วิวสวยเนาะสาวพานเนาะ
วิวสวยมากๆค่ะ
<chuckles> ฝั่งนู้นนะครับเราจะมองเห็นภูเขานะครับผม2ลูกด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับป่ะเดี๋ยวเราตั้งโต๊ะอยู่นี่เลยครับสาวพาน บรรยากาศวันนี้ต้องส้มตำเนาะสาวพานเนาะ
จัดไปเลยค่ะ
<chuckles> ตำส้มตำนะครับทอดไข่โอ้โห <chuckles> กินเช้าๆเนาะสาวพานเนาะ อาหารหลักของเรานะครับ
ค่ะ
มา จุดนี้นะครับห่างจากจุดที่เรานอนนะครับผมประมาณ7กิโลเมตรเองนะครับ ไม่ไกลนะครับขับรถมาถึงแป๊บเดียวเนาะสาวพานเนาะ วันนี้ให้สาวพาน กางโต๊ะนะครับโต๊ะสีชมพูอันหวานแหววของสาวพานนะครับผม ถ้าในช่วงฤดูฝน ผมว่าน่าจะเขียวมากเนาะสาวพานเนาะ
อืมคงสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรานึ่งข้าวไว้ก่อนนะครับผมดู เตาแก๊สของเรานะครับรุ่นนี้ใช้ทนใช้ทานมากนะครับ แล้วก็ใช้ทำเมนูได้เกือบทุกอย่างเลยเนาะสาวพันเนาะ <chuckles> เป็นตัวหลักของเราเลยนั่นนี่นะครับผม
<chuckles> ใช่ค่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วยเนาะ
ใช่คือตัวเนี้ยผมชอบก็คือมันมีที่กันลมให้ไง ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เตาแก๊สตัวใหญ่นะครับเตาแก๊สตัวใหญ่เราต้องเอาที่กันลมมาใส่อีกทีหนึ่งแต่เนี่ยนะครับแบบนี้เลย
ค่ะ
<chuckles> กันลมได้ดีเลยเนาะมาก็ในระหว่างที่รอข้าวสุกเนาะ เราก็จะมาดริปกาแฟรอนะครับสาวผู้พาน
ค่ะ
นี่ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับกาแฟ Camper X นะครับผมเป็นกาแฟดริปนะครับผมที่มีส่วนผสมนะครับของช็อกโกแลตคาราเมลและแอลมอนด์นะครับตัวนี้จะหอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆนะครับ หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากนะครับ ส่วนสาวภูพานนะครับผมจะชอบกาแฟรุ่นนี้มากนะครับจะเป็นกาแฟ 2 in 1 นะครับผมไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะแล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียนะครับ นี่สาวภูพานก็กินทุกวันครับจะหมดแล้วนะ
<chuckles> อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่หอมกลม
ขาดไม่ได้เลย
หอมกลมกล่อมเนาะสาวภูพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ชิมหน่อยนะสาวภูพานนะ
อร่อยไหมคะ
หอม หอมมากครับ สุดยอดค่ะอ่ะสาวภูพาน
ชอบบรรยากาศนี้มากเลยคุณ
ใช่ กาแฟผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
มาชนหน่อยครับผม นี่กาแฟเช้าๆนะครับ
อื้อฮือ กลมกล่อมเหมือนเดิม
อร่อยครับผม
ตอนนี้แดดไล่แล้วค่ะ คุณอันมาเก็บเข้ามาเลยค่ะคุณ <chuckles> มาเข้าร่มกัน
ตรงนี้เนาะได้ไหมสาวาน
จะไม่ไล่เราอีกเหรอคุณ ไม่เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันบังวิวไหมล่ะอยากให้เห็นวิวไงไม่บังเนาะ
ไม่บังค่ะ วิวสวยมาก
ตรงไหนตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเค มาตอนนี้ข้าวก็สุกไปที่เรียบร้อยเนาะสาวภูพาน
ค่ะ
เรามาตำส้มตำนะครับฝีมือสาวภูพาน เมื่อคืนก็กินแล้ววันนี้ก็กินอีกนะครับผมตอนเย็นก็จะกินอีกใช่ไหม
<chuckles> ฮะ <chuckles> จะกินอีกเหรอคะคุณ
<laughs> วันนี้จะตำใส่ข้าวปุ้นเนาะ
วันนี้ ใช่ค่ะ ข้าวปุ้นที่เราซื้ออยู่ตลาดเมื่อวาน
อ๋อ
กินได้อยู่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ซื้อ15 บาทเนาะ
ใช่กินได้คุ้มมาก
ครึ่งกิโล <chuckles> ตอนนี้นะครับกับข้าวแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้น่าทานมากนะสาวพันธ์
ดูน้ำแบบเน้นๆ
โอ้โห
<chuckles>
สีสันก็น่าทานมากครับผมตำส้มตำเนาะใส่ข้าวปุ้นเนาะ
ใช่ครับ
ตำมะละกอใส่ข้าวปุ้นนะครับใส่ปูดองด้วยครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทอดไข่อีกแล้วนะครับทอดไข่ใส่แหนม <laughs> อาหารหลักของเราแล้วนี่มาชิมให้ดูหน่อยครับสาวพันธ์
นี่ใช้มือ แบบนี้เลย
นั่นแหละจะได้เข้าถึงรสชาตินะครับผม
อื้อฮือ อื้อฮือ
เป็นไงครับอร่อย
อร่อยค่ะ
วิวก็ดีมากนะครับจุดนี้เนาะ แต่ตอนเนี้ย พระอาทิตย์กำลังจะไล่เราแล้วสาวพานเห็นไหม
<chuckles>
<laughs> เงาคือขยับเข้ามาขยับเข้ามารถผมก็เอาออกมาตรงนี้นะครับนี่มาจอดตรงนี้แล้วนะ มีน้องหมามานั่งเฝ้านะครับผมเดี๋ยวค่อยกินนะ <laughs>
มาครับมาทานข้าวครับ
โอเคครับผม มาครับผมมาทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นข้าวเช้าของเราแล้วก็ข้าวเที่ยงของเราเลยเนาะสาวพาน <laughs> ทอดไข่ใส่แหนมครับ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยครับผม ส้มตำข้าวเหนียวก็ร้อนๆเลยนะ มะละกอยังกรอบอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ เรามีตู้เย็นค่ะ <laughs> เราก็ใส่ตู้เย็นเราไว้
คือมะละกอเราซื้อมาลูกละ10 บาทเลยเนาะ ผักก็กรอบมากครับ
เมื่อวานเตรียมเครื่องทุกอย่าง เอ้ยวันที่เราเดินทางนะเราเตรียมทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
ลืมมะละกอ <chuckles>
<laughs> ก็คือเอาพริกเอามะเขือเทศเอา มะนาวอะไรมาหมดเนาะเหลือแค่มะละกอครับไม่ได้เอามา มะละกอคือเต็มต้นอยู่นะครับ กินแล้ว กินเลยกินเลยกินเลย
อืม
มันหิวมาก
ใช่
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมา จะถึงถ้ำเอราวัณแล้วครับ แต่นะครับตอนที่เรานั่งพัก ทำกับข้าวอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับพี่สะใภ้โทรมาบอกว่า ให้มาถึงเชียงคานนะครับผมเช้าวันที่ 26 เนาะวันนี้วันที่ 25 ตอนแรกเรากะว่าเราจะนอนแถวๆนี้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปถึงก็ ตอนบ่ายๆอย่างนี้เนาะสวานเนาะแต่พี่บอกว่า
ค่ะ
ต้องให้ไปถึงตอนเช้าครับไม่งั้นจะเข้างานลำบากมากเพราะคนจะเยอะนะครับผมเราก็เลยต้องได้เปลี่ยนแผนนะครับจะไม่ได้เข้าไปที่ถ้ำเอราวัณเพราะถ้าเข้าไปที่ถ้ำเอราวัณนะหมดมื้อชาววัน <laughs> เพราะถ้ำมันใหญ่มากแล้วก็สูงนะครับเผื่อเราจะเดินถึงก็เลยมันต้องใช้เวลาครับผมก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวแบบเต็มๆดีกว่าแบบไปแป๊บๆเห็นนิดๆอย่างนี้เนาะ
โอ้โฮ ใหญ่มาก ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะยิงยาวไปที่ตัวอำเภอเชียงคานเลยครับ เดี๋ยวจะพาสาวฮานไปนอนที่ ลานกางเต็นท์แบบจอดนอนฟรี วิวดีมาก
โอ้โฮ
<laughs> เดินทางกันครับผม
ค่ะ
เหมือนปลาโลมา วัดถ้ำเอราวัณ หรือวัดถ้ำช้างนะครับ อะไร อ๋อ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เราถึงเชียงคานกันแล้วครับ สาเหตุที่เรามาถึงช้านะ เพราะว่าผมก็มัวแต่ไปสำรวจถ้ำสำรวจอะไรอย่างนี้นะครับผมถ่ายลงที่ เพจอันคนลงป่านะครับผม ก็เลยมาถึงค่ำเนาะ เราเข้ามาเส้นตัวเมืองแหละเสาพานนี่รถเลยติดครับ คนเยอะมากเลยเนาะ
อุ๊ยคุณ
โอ้โฮ รถเยอะมากนะครับ เหมือนในเมืองแบบ ในจังหวัดเลยเนาะเสาพาน
ใช่ค่ะเหมือนตัว อำเภอเมืองเลยนะ
แต่คนก็มาเป็นหมื่นเลยนะ มางานเชียงคานนี่นะ เชียงคานเฟสติวัลนี่นะ
ค่ะ
น่าจะหลายหมื่นเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่ว่าการอำเภอจะมีโรงพักเนาะสถานีตำรวจนะครับผม แล้วก็ด้านหน้านี่ฝั่งนี้ครับ ด้านซ้ายมือคือเราสามารถ เลือกมุมกางเต็นท์ได้เลยนะ เนี่ยมีคนกางแล้วหนึ่งที่เสาพาน
อืม โอ้โฮ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่กางเต็นท์ไปที่เรียบร้อยครับ อยู่หน้าสถานีตำรวจเลยครับนี่ ด้านหลังตรงนี้นะผมจะเป็นสถานีตำรวจนะผมแล้วก็จะมีห้องน้ำนะในห้องน้ำก็จะมีฝักบัวมีอะไรให้นะครับผมแต่นะครับใกล้ๆกันฝั่งนู้นนะครับผม ตรงนู้นน่ะจะเป็นลานนะครับที่ กางเต็นท์เหมือนกันแต่ตรงนั้นน่ะก็คือจะมีค่าใช้จ่ายครับจะเป็นของแม่บ้านตำรวจ นะครับผมแต่ตรงเนี้ยเป็นลานฟรีครับผมคือสามารถกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับผมหรือจะจอดตรง หน้าสถานีตำรวจก็ได้เนาะแต่ตอนค่ำๆเขาจะเตะตะกร้อครับผมเขาจะกลับดึกหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินไปไหมหรือจะขับรถไปเลย
เดินไปค่ะ
เดินชมวิวไปเนาะ
ค่ะ
ก็เดินจากนี่ไป ถึง โอ้ถนนคนเดินก็ไกลอยู่นะสาวพัน
<chuckles>
ว่าน่าจะโล2โลเลยนะ แต่ไปนู่นก็ไม่ได้มี แบบไม่มีรถเนาะไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดค่ะ
วันนี้เขามีใช่ไหมถนนคนเดิน
ไม่แน่ใจค่ะเราก็เดินไปดูก็ได้
<chuckles> เพราะปกติเขาจะมีวัน ศุกร์เสาร์หรือเปล่า แต่วันนี้เรามาพฤหัสไง
ช่วงนี้น่ะจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะน่าเขาน่าจะจัดทุกวันน่ะค่ะ
อ๋อ โอเคครับผม มาเดี๋ยวเรากางเต็นท์ไว้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เมื่อกี้เนาะรถจะจอดกันเยอะเลยนะครับเขาจะมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ
ใช่ค่ะ
พอดึกๆมาก็ เขากลับบ้านหมดแล้วสาวพัน
ค่ะ
น่าจะมีเราคนเดียวนะครับที่นอนอยู่หน้าสถานีตำรวจนะครับผม <chuckles>
ลานนี้เป็นของเราคุณ
ใช่ไหมตัวนี้เขาก็ตัดหญ้าให้พอดีนะสาวพันนะแต่ขยับไปนี่เขายังไม่ตัดนะครับผม <chuckles>
ใช่ <chuckles> อันนั้นก็จะเป็นวิวของเราอีกที <chuckles>
อ๋อวิวทุ่งหญ้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วค่อยถ่ายรูปทุ่งหญ้าเนาะ สาวพันไม่ไปดูผู้บ่าวเตะตะกร้อบ่
โอ
ผู้บ่าวตำรวจนั่นน่ะ
้ ใช่หรือเปล่า
<chuckles>
ยังมีแต่วัยรุ่นๆอยู่เลยนะ <chuckles>
ใช่ครับ อากาศดีมากนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับผมฝั่งเมืองชนะคาม
ชนะคามค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางเข้าไปยัง ถนนคนเดินนะครับผมเขาดาวเชียงคาน69นะ ตั้งแต่วันที่27ธันวาถึงวันที่4มกรานะครับตอนนี้เรามาถ่ายวันที่25ธันวาเนาะอีก 2วันถึงจะเริ่มงานนะครับแต่ก็มีร้านค้าร้านขายของนะครับมาตั้งร้านแล้วเนาะก็น่าจะเริ่มขายจากนี้แล้วแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรามาอีกวัน2วันน่าจะไม่มี ที่กางเต็นท์ให้เรานะสองวัน
ใช่แล้วก็ ตลาดตรงนี้ก็คือคนจะเยอะแน่นมากเลยค่ะ อ้าวคุณเดินมาถึงจุดนี้ข้างในอะคนเยอะนะ
เนาะ อ๋อตรงนี้เหมือนเป็นตลาดเขาน่าจะมีตลอดนี้เนาะตรงนั้นเขาเสริมขึ้นมาไงครับ
แต่ โอ้ ค่ะ อุ๊ยน่ารักมาก
เอาไหมสาวพันธุ์
ไม่เอาคุณเอาเลยค่ะ
น่าอร่อยนะ ไส้เหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหมูสับค่ะ มีหน้าปูอัดกับหน้าไข่ อันนี้จะเป็นมันม่วงค่ะ
อืม
เอาสองอัน
ได้จ้ะ
อันนี้กับอันนี้
แต่น่าทานมากเลยนะ <laughs>
อันนี้ไม่ได้ใส่ซอสใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ มันปรุงอยู่ข้างในแล้ว
อ๋อ
25 บาท
สแกนนี่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้คนละร้านเหรอคะพี่
ร้านเดียวกันจ้ะ
อ๋อ
ร้านเดียวกันค่ะ
เอา
อยากกินตับ <chuckles>
เอาดิ
ตับใหม่ๆได้เลยจ้า
เอาตับ
อ๋อ
ได้เลยแล้วก็มา
สแกนทีเดียวได้เลยเนาะครับ
โอ้
นี่ไง เอากี่ไม้
นี่ไง เอ้า <chuckles> ชื่อเหมือนคุณเลย <chuckles>
อืม
คุณอั๋น <chuckles> เดี๋ยวเลือกปิ้งตับก่อนนะ
อันนี้เหรอ
ข้าวเราเหลืออยู่ใช่ไหมคะคุณ
เหลือ
โอเคถ้างั้น
เอาไหม
อันนี้อยากกินเหรอ เอาอยากกินคุณก็เอาเนี่ยสาวผู้พันจะกินอันนั้น
อันนี้สองอัน
นับแล้วใช่ไหม160อันนี้ของใคร อันนี้ของพี่เขา
มาช่วงนี้ก็ดีเนาะคนน้อยดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาหลังจากเนี้ยคนจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะสาวพัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันที่26 27เนี่ยจะมีงานเชียงคาน Festival เขาก็จะไหลมานี่เนาะ
เชียงคาน Festival
ไม้ละ20 มานี่เลยค่ะ
ทำไมหอยใหญ่จังเลยครับ
เป็นหอยโข่งเลี้ยงค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คัดไซส์เอา
อ๋อ
ค่ายตัวน้อยมันก็อีกราคาหนึ่งแล้วมันบ่อ้วน
อ๋อจุดนี้ทุกวันเลยนะ
ทุกวันค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นี่7 หรือ 8 ปีแล้วมั้ง
เป็นไงสาวพันแซ่บไหม
แซ่บค่ะ
อืม กัดให้ดูหน่อยครับ
จะหมดไม้แล้วค่ะคุณ
อื้อฮือ
<chuckles>
มันเหนียวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหนียวเนาะ เพราะว่าแม่ค้าว่าเป็นหอยเลี้ยงนะหอยคัดไซส์นะครับ
อืมกรุบกรับ
อืม อืม
อือหือ คุณอันลองชิมไหมคะ
ไหน ชิมครับผมไหน
โอ้ย
อืม
อร่อยไหม
อืม
กรุบกรับไหมคุณ
อร่อยครับ มาเข้าน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มซีฟูดนะครับผม
ใช่ค่ะ
เนื้อมันจะกรึบๆๆๆอืม
ไม่เหนียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันยังชายดังดวงฤทัยเธอฝันใฝ่ แต่รักเจ้านางเหลือเกินจะรักเรื่อยไป
ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางริมโขงนะครับผมเราก็ แวบเข้ามาเนาะเพราะว่าเส้นถนนคนเดินจากฝั่งหนึ่งเนาะริมโขงจากฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้แสงดีมากเนาะเสาพัน วันนี้น่าจะไม่ทำกับข้าวเนาะ
ไม่ได้ทำค่ะ เดินเลาะตลาดก็อิ่มแล้วค่ะ <chuckles>
ก็เดินกินไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้ว
ก็คลิปนี้นะครับผมน่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็นั่งกินนั่นกินนี่ต่อแล้วก็ จะเดินทางกลับไปยังที่พักของเรานะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะเสาร์วันเนาะ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมเดี๋ยวเราตื่นมาดริปกาแฟตอนเช้ามาชมวิวตอนเช้านะครับว่าที่เชียงคานเนาะวิวจะสวยขนาดไหนนะครับจะเป็นวิวริมฝั่งโขงนะครับผม แล้วก็จะไปเข้าไปในงานแล้วเนาะเสาร์วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ